อืม สวัสดีค่ะทุกคน อ่าวันนี้มาแล้วนะคะ episode ที่ห้านะ ตามหัวข้อเลยนะคะ <coughs> ใบ cert ของเพชรคืออะไร พร้อมหรือเปล่า เริ่มกันเลยนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามาย้อนดูไลฟ์ย้อนหลังหรือว่าตอนนี้เราจะเริ่มทยอยเอา episode ต่างๆลงใน YouTube นะคะทุกคนก็ติดตามกันได้ เดี๋ยวจะ ลิงก์ช่องไว้ให้ว่า YouTube เป็นช่องอะไรนะคะ สำหรับหัวข้อวันนี้นะคะใบ cert เพชรคืออะไร ใบ cert เพชรเนี่ยความหมายที่แท้จริงก็คือมันเป็นเหมือนใบรับรองคุณภาพของเพชรจากสถาบันที่ได้มาตรฐานนะคะซึ่งสถาบันเนี่ยก็จะมีหลายสถาบันด้วยกันเนาะแต่ว่าเดี๋ยวจะอธิบายคร่าวๆก่อนว่าใบ cert เพชรมัน ยังมีอะไรยังไงนะคะแล้วเดี๋ยวจะค่อยกล่าวถึงสถาบันให้ฟังว่ามีตัวอย่างอะไรบ้างนะคะ ส่วน ใบ cert เพชรเนี่ยเขาจะเป็นเป็นเป็นการที่ ออกโดยมาจากห้องแลบนะคะโดยนักวิเคราะห์อัญมณีหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า gemologist เขาก็จะมีเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยที่ช่วยในการเกรดเพชรหรือว่า ช่วยในการเกรดเพชรหรือว่าช่วยในการ identify ก็คือ ก็คือเกรดเพชรนั่นเองนะคะว่ามีตำหนิมีขนาดมีสีมีอะไรเป็นยังไงบ้างใบ cert เพชรใบหนึ่งเปรียบเสมือน ข้อมูลของเพชรเม็ดนั้นถูกไหมคะแล้วก็ สำหรับคนที่ซื้อเพชรเบื้องต้นเลยอ่ะอย่างที่บอกไปหลายๆครั้งแล้วนะว่าถ้าเกิดเราอ่ะเป็นมือใหม่หัดซื้อเพชรใช่ไหมคะ ทางที่ดีที่สุด ถ้าเราได้ซื้อเพชรที่มีใบ cert เราจะได้รู้ว่าเพชรเม็ดนั้นอ่ะของเราที่ซื้อมาเนี่ยค่ะมันมีเขาเรียกว่าอะไรมันมีตำหนิหรือว่ามีคุณภาพหรือว่ามีการ cutting มีเกรดอะไรบ้างนะคะเนาะนี่คือเป็นวิธีการที่ดีที่สุดเพราะถ้าเราซื้อเพชรที่ไม่มีใบ cert อ่ะมัน ลูกค้ายิ่งลูกค้ามือใหม่ไม่สามารถจะบอกได้เลยว่าเพชรเม็ดนั้นมันมีอะไรยังไงถ้าเกิดเขาดูอะไรไม่เป็นเลยถูกไหมคะก็ต้องเชื่อตามคนขายอย่างเดียวแต่ถ้าเกิดเพื่อความ safe ขึ้นมานิดนึงถ้าเกิดคุณซื้อแบบมีใบ cert อ่ะมันก็จะมีข้อมูลกับเพชรนั้นมาให้เนาะเป็นเหมือนแบบ รายละเอียดนะคะก็คือง่ายๆอย่างนี้ที่เขาเรียกกันว่าเพชรใบ cert เพชรใบ cert คืออะไรคือมันจะมาพร้อมกับเอกสารมีเพชรเม็ดนึงแล้วก็มีเอกสารให้ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะทีนี้อีกอย่างหนึ่งคือ ใบ cert เนี่ยมันก็มี มีจากแต่ละสถาบันไม่เหมือนกัน ซึ่งในถามว่าโดยประสบการณ์แล้ว ใบ cert ในแต่ละสถาบันมันไม่เหมือนกันยังไง แต่ละสถาบันเอง ในคุณภาพอะค่ะ คุณภาพในการคัดในการเขาเรียกอะไร ในการ วัดมาตรฐานของเพชรแต่ละสถาบันก็ใช้ไม่เหมือนกัน แม้แม้กระทั่งมันจะใช้ตัวเลขคล้ายๆกันนะคะ อย่างเช่นสถาบันแรกคือ จี ไอ เอ นะคะ ที่เรายกตัวอย่าง ไปบ่อยๆอ่ะ อันนี้มันอาจจะกลับหัวนะ แต่ว่านี่คือ จี ไอ เอ นะคะ แบบนี้ สถาบันนี้นะคะ เป็นสถาบันของอเมริกา สถาบัน จี ไอ เอ เนี่ย เป็นผู้ที่คิดค้นนะ เหมือนกับว่ามาตรฐานการวัดคุณภาพเพชรเนาะ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่า สถาบันอื่นๆ ที่เขาใช้มาตรฐานเดียวกันกับ จี ไอ เอ เนี่ย หรือว่า สถาบันอื่นอย่างเช่น ชื่อเลยละกัน อย่างเช่นสถาบัน อี จี แอล เป็นของ European นะคะ สถาบันของ G จี อี แอล เนี่ย เปิดตัวครั้งแรกที่ประเทศเบลเยียม ก็คือเหมือนมันมีเปิด จี ไอ เอ ขึ้นมาใช่ไหมคะ ก็เหมือนเราเป็นซื้อของเป็นยี่ห้อเนาะ อ่ะ เป็นยี่ห้อนี้ จี ไอ เอ แล้วก็มียี่ห้อ อี จี แอล แล้วก็มีหลาย ๆ ยี่ห้อ อีกยี่ห้อหนึ่งก็คือที่ไทยชื่อว่า ไอ จี ไอ ในโลกนี้มันจริง ๆ มันมีหลายหลากหลาย แต่ ที่ดัง ๆ เลยนะคะ ถ้าเกิดทุกคนไปที่ตามร้านนะก็จะมีสถาบัน เอช อาร์ ดี จี ไอ เอ นะคะ ที่ดัง ๆ เลย ที่แบบเป็นมาตรฐาน ทีนี้ที่กล่าวไว้ว่า มันแต่ละไอแต่ละใบใบ cert มันไม่เหมือนกันยังไง ถึงแม้ว่า มันให้การ grading ที่มันค่อนข้างคล้ายกัน แต่มาตรฐานในการเกรดก็ยังต่างกันอยู่ดีนึกออกไหมคะมันเขามันมาจากคนละสถาบัน อย่างเช่นเพชรเม็ดหนึ่งที่เกรดจากสถาบันที่หนึ่ง ได้ D color สมมตินะคะ เกรดจากอีกสถาบันหนึ่งมันอาจจะไม่ได้ ในอันเดียวกันเนาะเข้าใจกันง่ายง่ายๆอย่างนี้นะคะ ว่า คำศัพท์ที่ใช้เกรดเพชรในสถาบันอื่นๆเนี่ย มันอาจจะเหมือนกันจะเป็น D E F หรืออะไรต่างๆ ที่มันเป็น standard ที่เริ่มมาจาก จี ไอ เอ แต่ มันอาจจะให้ผลลัพธ์ที่ไม่เหมือนกันในเพชรแต่ละเม็ดอืมงงไหมถ้างงก็ฝากคำถามมาได้นะคะ นะมันจะเป็นประมาณอย่างนี้ เพราะว่า อย่างเช่นสถาบัน ไอ จี ไอ ที่เมืองไทย หรือสถาบัน อี จี แอล ถ้าถ้าเกิดในตลาดอะค่ะบางครั้งจะเห็นว่าราคาเออมันจะต่างกันตรงนี้ ลูกค้าก็จะเห็นได้ว่าราคาอย่างเช่นสถาบัน จี ไอ เอ ราคาหนึ่งแล้วทำไม G ของของ อี จี แอล ซึ่งเป็นของเบลเยียมเลยนะคะ อี จี แอล เนี่ยมันอีกราคาหนึ่งอาจจะถูกกว่ากันนิดหน่อยในเพชรระดับคุณภาพใกล้เคียงกัน หรือว่าเพชรในคุณภาพที่เหมือนกันนะคะนั่นมันเนื่องมาจากนี่แหละว่า ที่มันราคาถูกกว่าเพราะว่าบางครั้งในการเกรดของสถาบัน จี ไอ เอ กับอีกสถาบันหนึ่งเปรียบเทียบกัน ในตัวเลขเดียวกันในคุณภาพเดียวกันมันอาจจะเกรดอ้าวขอโทษค่ะในในเพชรเม็ดเดียวกันมันอาจจะเกรดคุณภาพสูงต่ำต่างกันเนาะอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่ลูกค้าจะต้องเอาไปตัดสินใจเอาเองว่า สนใจ ของสถาบันไหนหรือ อาจจะเข้าตามงบประมาณหรือ budget ตรงไหนแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเลือกตามความพอใจของลูกค้าเนาะว่าลูกค้า เลือกของยี่ห้ออะไรของสถาบันไหนนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วสรุปง่ายๆเลยว่าการที่มีใบ cer ซื้อเพชรแบบมีใบ cer ก็ยังดีกว่าซื้อเพชรแบบไม่มีใบ cer ทีนี้ นะคะมันง่ายๆเลยเพราะมันดีกว่ายังไงมันดีกว่าตรงที่ว่าอย่างน้อยคุณรู้ว่ามันแบบใบ cer อะไรแต่เดี๋ยว episode ต่อไปจะมีการมาบอกว่าแล้วบางคนอาจจะมีคำถามอะไรลองทิ้งไว้ episode หน้าจะมาพูดถึง ใบ cer อีกนิดหน่อยเพิ่มขึ้นเป็นรายละเอียดอีกนิดนึงว่า แล้วใบ cer ในท้องตลาดตอนเนี้ยมัน มันมีอะไรมันเป็นยังไงบ้างแล้วมันมีใบ cer ปลอมได้ไหมเออเดี๋ยวไว้ทำเป็นอีก episode หนึ่งนะคะแต่ละไลฟ์ก็จะทำเป็นระยะแบบสั้นๆเป็นข้อมูลมาแชร์ประสบการณ์กันแล้วใครมีคำถามอะไรก็เหมือนเดิมให้ส่งมา inbox มาก็ได้นะคะแล้วก็ ทิ้งข้อความไว้ในไลฟ์ก็ได้เนาะวันนี้ก็คืออธิบายแค่ให้คนเบื้องต้นเข้าใจว่าอ๋อแบบนี้นะเขาเรียกว่าเพชรมีใบ cer มันหมายความว่ายังไงนะคะเพราะว่าอันนี้เราจะแนะนำเป็นแบบเบื้องต้นถ้าเกิดใครอยากรู้เบื้องลึกหรือมีคำถามให้ inbox สดตรงมาได้เลยนะคะทีนี้สรุปง่ายๆก็คือว่าของสถาบันต่างๆเนี่ยที่มีมาตรฐานในแต่ละที่ในเพชรหนึ่งเม็ดมันอาจจะไม่มีการอันอาจจะไม่ได้เกรดเท่ากันเป๊ะเหมือน เพชรหนึ่งเม็ดให้สถาบัน จี ไอ เอ เกรดหรือให้สถาบัน ไอ จี แอล ให้สถาบันอีกสถาบันหนึ่งเกรดนะคะ อี จี แอล อาจจะไม่ได้เป๊ะ เท่ากันเนาะให้ลูกค้าเข้าใจไว้แบบนี้นะคะว่ามันมีแบบนี้ นะคะแล้วถ้าเกิดว่ามีคำถามเพิ่มเติมเรื่องใบ cer จริงๆเรื่องใบ cer มันก็มี detail เยอะเหมือนกันนะคะเป็นแบบเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับคนที่เพิ่งซื้อมือใหม่แต่สุดท้ายแล้วถ้าเกิดคุณซื้อเพชรมีใบ cer ไม่ว่าของสถาบันไหนอย่างน้อยก็ยังดีกว่าไม่มีใบ cer เลยเพราะไม่มีใบ cer เลยสำหรับเบื้องต้นทำให้คุณงงเลยว่าเฮ้ยมันเพชรของคุณที่ได้มานี่เป็นไงยกเว้นว่าคุณชำนาญในการดูแต่ถ้าคุณชำนาญในการดูคุณก็ไม่ใช่เบื้องต้นแล้วถูกไหมคะเออเนาะถ้าเกิดเบื้องต้นจริงๆเลยอ่ะเพื่อความมั่นใจก็ถามคนขายว่าเอาแบบมีใบ cer ได้ไหมนะคะนี่ก็จะเป็นความรู้สั้นๆในคลิปนี้เนาะแล้วเดี๋ยวไว้มาเจอกันในวิดีโอหน้านะสวัสดีค่ะ